สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านผักกาดหญ้าอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีกับคุณพ่อใจนะครับเพิ่นเสียมาฝากพี่น้องเฮาจักโตจักโคม เข้าไปสอบถามคุณพ่อกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมพ่อใจน้ำมีไซครับอยู่บ้านพักกัญญาตำบลปกโคอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ
พอได้พ่อกันโดนแล้วเนาะพ่อเนาะหลายคลิปแล้วนะครับแต่ลงไปให้พ่อเนาะครับอ่ามื้อนี้พ่อมาฝากจักตัวพ่อ
ครับ สองตัวครับ
สองตัวเนาะ
ครับ
นะครับอ่าแม่พันธุ์สองตัวแม่นบ่พ่อ
ครับ
อ่าแม่พันธุ์นี่เพิ่นมีชื่อบ่ครับแม่นี่
แม่ตาเหลี่ยมครับ
แม่ตาเหลี่ยมเนาะ
เออ
อ่าแม่พันธุ์ตัวนี้เป็นแม่ตาเหลี่ยมอ่าสายพันธุ์ใดพ่อ
สายไฟสายอัน พันธุ์ไทยไงนี่แหละครับพื้นบ้านเขานี่แหละครับ
สายพันธุ์ไทยใหญ่เนาะ
ครับ
ครับลำตัวสวยงามดีเนาะแข้งขาดีเนาะพ่อเนาะเบิ่งเล็บก็สวยนะครับเล็บหน้าเล็บหลังก็สวยนะครับ อ่าความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
อ่าความสูงเพิ่นขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
ผ่านไปรอบนึงแล้วครับตัวนี้ครับ
ผ่านไปรอบนึงแล้วเนาะกับพ่อพันธุ์ใดไปพ่อ
พอพันนี้ ท้องดีครับ
เจ้าท้องดีมีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับไม่ใบไม่หลอด
เอาไม้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยพ่อ
ครับใบไม่หลอด
ครับนี่ครับ ครับโตใหญ่งามเลยครับใบบักใหญ่เปิดเลยเลยนะครับพี่น้องครับ จะทองดีนะครับสายเลือดเพชรอุดรนะครับ ให้ลูกสวยทุกตัวนะครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นะครับนี่ก็หลอดนะครับพี่น้องนี่หลอดนะครับ
สามหลอดเลย
ครับเพิ่นผสมวันที่ อ่าสิบสี่เดือนสองหกห้า นะครับก็ได้แล้ว ยี่สิบมื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ยังบ่ทันเห็น ขึ้นอีกแม่นบ่พ่อ
ครับบ่ทันแสดงอาการหยังดอก
บ่แสดงอาการอันใดเลยเนาะ
ครับ
ครับก็ ยังบ่ทันได้ตรวจท้องนะครับยังบ่ทันได้ถึง เดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ได้ยี่สิบมื้อนะครับผู้ใดเห็นแล้วอยากเอาไปรุ่นเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเข้าก็ติดต่อพ่อใจเข้ามานะครับอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่ทงหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อยู่ติดถนนเนาะครับผมครับเบิ่งหมุนจักบาทในพ่อเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นเนาะครับ
มามาทางพี่แม่เจ้ามามาทางพี่นะ
ครับ ครับ
เออสนะเอาเอาตั้งก้นเอาตั้งก้น
ครับเอา ขึ้นมาพี่เลยพ่อดึงขึ้นมาพี่เลย ดึงขึ้นมาพี่ก็ได้ดึงขึ้นมา ให้พี่น้องเขาเบิ่งชัดๆนะครับแม่นี่ลำโตงามดีสวยนะครับสูงดีเบิ่งเล็บ
ไปเบิ่งทั้งก้นเอาทั้งก้น
เล็บ ดีนะครับเล็บน้อยกอดม้นดีนะครับแม่นี่ ครับเบิ่ง ลำโตยาวดีนะครับอยากเห็นแล้วอย่าไปเปลี่ยนแม่พันธุ์แม่บอกกับติดต่อพ่อเขามานะครับเบิ่ง นมซีเต้า พ่วงหางพุ่มหางสวย พุ่มหางเลยเขาเนาะครับผมครับเบิ่ง ลำตัวดีเนาะครับเป็นเขา เขาอุ้มบาทเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งหน้าสวยเนาะครับหน้าคม หน้า งามนะครับมีขวัญสองทางนะครับแม่นี่ที่เพิ่นท้องที่ใดแล้วพ่อนี่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองแล้วเนาะครับแม่นี่ครับ อ่าท้องที่สองแล้วนะครับ อ่าเพิ่นผสมกับ อ่าทองดีนะครับกับพอพันธุ์ทองดีนะครับอ่า เปิดราคาหลายปานใดครับแม่พันธุ์แม่นี่ครับพ่อ
แสนสองหมื่นห้าพันครับ
อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเนาะพ่อเนาะ
ครับหนึ่งแสน
แม่นี่เนาะ
ครับ
ครับผสมกับอัน ทองดีนะครับ
ครับ
อ่าจังเอาไปรุ่นอ่าไปเบิ่งเนาะครับอ่าสนใจแม่พันธุ์งามๆสูงๆเนาะครับอ่าพ่อเพิ่นเอามาฝากนะครับราคาก็ อ่าต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับต่อรองนิดน้อยครับ
ครับ ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะครับก็โทรมาหาพ่อใจเนาะครับ
ครับ
เอามาฝากพี่น้องเฮาเบิ่งอ่า โค่นหางก็ใหญ่ดีหางลามดีนะครับพี่น้องครับเบิ่งนมก็นมสวยนมสีเต้าแข้งขา ดีนะครับเบิ่ง ลำตัวนะครับลำตัว ก็ใหญ่หนาดีนะครับแม่นี่ครับเบิ่งครับ เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่งศูนย์หก
สี่
สี่
ครับพอใจครับ
ครับพอใจนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับอยากเอาไปเลี้ยงเบอร์
เบอร์นี้แหละครับ
อยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็ติดต่อพ่อเข้ามานะครับแม่พันธุ์สวยๆตัวต่อไปเลยพ่อ อ่ามาชมแม่ที่สองเนาะแม่ที่สองนี่เพิ่นมีซื้อบ่พ่อ
มีอยู่ตัวครับ
อ่าเพิ่นซื้อวางใดพ่อ
งามตาครับ
แม่งามตานี่เนาะ
ครับครับ
แม่งามตานี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
สายไอ้ควายไทยพื้นบ้านเท่านี้แหละครับมันพามาแล้วเออ
ควายไทยเนาะ ควายไทยพื้นบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้าขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับพานหามบ่ดอก
ครับ
หาประตูบ่ถอน
ครับ
หางบ่ดอก
อ่าสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
เขาก็อันสอดได้ครบ ครบรอบหนึงแล้วครับ
อ๋อกับพ่อพันธุ์ใดไปพ่อ
พอพันนี่
พ่อพันธุ์
เตาเตามงคลครับ
อ่ามีใบไม่หลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับไม่ใบไม่หลอดเตา
เอาไม้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยพ่อ
เตามงคล
ครับนี่ครับมาเบิ่งนะครับอ่าพ่อพันธุ์นะครับเต่ามงคลนะครับผม ดอนจำปาฟาร์มนะครับนี่ก็เบอร์โทรนะครับ อ่ามาเบิ่งด้านหลังนะครับพี่น้อง อ่าด้านหลังนี่ก็หลอดนะครับนี่ก็หลอดอ่าอ่ามือผสมเพิ่นกับวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์หกห้ากำหนดคลอดเพิ่นกับวันที่ยี่สิบหกธันวาคมหกห้านะครับอ่าผมครับก็ผสมกับเต่ามงคลนะครับ อ่าเพิ่นขึ้นอีกอยู่บ่พ่อนี่
บ่ครับผ่านไปแล้วหันขึ้นรอบบางนึงนี่วะ
ผ่านแล้วเนาะ
ครับ
คิดว่าสิติดแล้วมันบ่พ่อ
คิดว่าสิติดนะครับ
อ๋อแต่ว่าเฮายังบ่ทันได้เบิ่งลำตัวเพิ่นก็ยาวดีสูงดีเนาะครับแม่นี่อ่าจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็ติดต่อพ่อเขามาเบิ่งอ่าเล็บน้อยกอดม่นดีเนาะครับเล็บหลังก็สวยเล็บหน้าก็สวยเนาะรอบตัวเพิ่นนะครับมีขวัญขวัญหาบเงินหาบทองเนาะครับอ่าเบิ่งท้ายเพิ่นนะครับ โค่นหางก็ใหญ่ดีอ่าพุ่มหางสวยเลยเข่าเนาะครับพี่น้องเบิ่งอ่านมซีเต้านะครับอ่าแม่นี่ครับเห็นแข้งขาดีนะครับ ลำแข้งลำขาดีนะครับเบิ่งลำตัวอ่ายาวดีนะครับเอาเป็นแม่ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกกับติดต่อพ่อเขามาเพิ่นเป็นท้องที่ใดแล้วพ่อนี่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองเนาะ
ครับ
อ่านะครับผมเอาไปรุ่นนะครับพี่น้องอ่าเพิ่นกับผสมกับเต่ามงคลนะครับอ่าเป็นรุ่นเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเข้านะครับอ่าสูงดีหู้กินยาดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเบิงเบิงอ่าด้านหน้าเพิ่นเนาะครับเบิงจับอ่าลงให้พี่น้องเขาเบิงจะเบิดในพ่อนี่ ครับเบิงนะครับมีขวัญขวัญซองทางนะเขาเปิดดีเนาะครับแม่นี่
ครับ
หู้กินยาดีเนาะครับ
เอาล้มตัวนะ
ครับเบิงนะครับเบิงอ่าเอิก
ควัน
เอิกบักเผาก็ใหญ่ดีนะครับแข้งขาเล็บน้อยกอดม้นดีนะครับแม่นี่ครับเห็นแล้วก็ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเข้าเปิดราคาหลายปานใดพ่อแม่นี่
อืม แม่นี่ก็แสนสองหมื่นครับ แสนสองหมื่นห้าพันครับ
อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเนาะพ่อเนาะ
เออหนึ่งแสน
กับต่อรองกับพ่อได้เนาะ
ครับ
เปิดหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเป็นบ่พ่อ
ครับผม
ครับชมเอานะครับอยากมาเบิ่งตัวจริงกันเลาะอ่านี่นะครับเลาะติดถนนนะครับเปิดอยู่ติดถนนหนทางเลยครับนี่ อยากเอามาเปิดให้พี่น้องเฮาอยากไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับพอใจเพิ่นก็จัดมาแม่งามๆสูงๆอ่าถ่ายดีๆนะครับอ่าพุ่มหางก็สวยนะครับ ครับแม่นี่ครับ ครับงามๆเลยครับแม่นี่ เอาไปเปลี่ยนแม่พันธุ์กันนะครับผมครับ ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ